สมรภูมิแห่งสไตล์เมื่อมี 3 ราชินีแห่งยุค 60s มาพบกัน สวัสดีครับ ชาวไทยมิธ ยินดีต้อนรับสู่ไทยมิธครับ ชาวไทยมิธครับ ในยุค 1960 โลกมีสไตล์ไอคอน 3 ท่านที่สื่อทั่วโลกจับตามองมากที่สุด ท่านแรกคือแจ็กเกอลีน เคนเนดี สตรีหมายเลข 1 ของอเมริกา ท่านคือนิยามของความชิคทันสมัย เรียบโก้แบบอเมริกัน ท่านที่ 2 คือจักรพรรดินีฟาราห์ ปาห์ลาวีแห่งอิหร่าน พระท่านคือนิยามของความแกลมหรูหราแห่งราชวงศ์ใหม่ และท่านที่ 3 คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ของพวกเราครับ ในปี 1960 พระองค์ต้องโดยเสด็จเยือน 15 ประเทศ ภารกิจนี้ในมุมของแอดนะ มันคือการสร้างภาพลักษณ์ครั้งสำคัญของชาติครับ คือการลบภาพสยามยุคเก่า และสร้างภาพประเทศไทยที่โลกตะวันตกยังไม่ค่อยรู้จัก คำถามคือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงเตรียมพระองค์อย่างไรในการไปยืนเคียงข้างสตรีผู้ทรงอิทธิพลแห่งยุค และทรงสร้างความประทับใจในเวทีโลกอย่างทำเนียบขาวได้อย่างไร ชาวไทยมิธครับ พระองค์ทรงวางยุทธศาสตร์ด้านภาพลักษณ์ไว้อย่างเฉียบแหลมมาก ปัจจัยสำคัญที่เตรียมไปนั้นมีถึง 3 ประการครับ ประการแรก ปิแอร์ บัลแมง ดีไซเนอร์ท็อปของปารีส นี่คือการประกาศว่าเรามาในมาตรฐานสากล เพื่อการันตีโครงสร้างฉลองพระองค์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ประการที่ 2 ผ้าไหมมัดหมี่ครับ พระองค์ไม่ได้ไปซื้อชุด แต่ทรงนำผ้าไหมไทยอันเป็นเอกลักษณ์ของเราไปให้บัลแมง บัลแมงถึงกับตะลึงใน texture และการเล่นแสงของผ้าไทย และนำไปตัดเย็บเป็นชุดสากลที่โลกไม่เคยเห็น และประการที่ 3 ในมุมของแอดนะ นี่คือเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ครับ นั่นคือความสง่างามของราชวงศ์โบราณ บัลแมงต้องออกแบบชุดให้เข้ากับเครื่องประดับอัญมณี และเครื่องราชกกุธภัณฑ์โบราณของไทยครับ นี่คือจุดที่สร้างความโดดเด่นอย่างแท้จริงครับ ขณะที่แจ็คกี้สวมไข่มุก ซึ่งเป็นตัวแทนของความเรียบง่าย แต่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงรัดเกล้ายอด และทับทรวงที่สื่อตะวันตกไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต และนี่คือคำตอบครับ เมื่อพระองค์เสด็จถึงเวทีที่สำคัญที่สุด ทำเนียบขาวเควียทรงพบกับแจ็กเกอลีน เคนเนดีบนแผ่นดินของเธอเอง วันนั้นแจ็คกี้สวมชุดเดรสสีขาวเรียบโก้ตามสไตล์ของท่าน แต่สื่อมวลชนและแขกในงานต่างจับจ้องและชื่นชมในความสง่างามของราชินีจากไทย ทุกสายตา ทุกแสงแฟลชมุ่งไปที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ผู้ทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมไทยสีทองอร่าม และทรงเครื่องประดับเพชรโบราณเต็มยศ สื่อพาดหัวว่า A Vision of Ethereal Grace ความสง่างามที่จับต้องไม่ได้ พวกเขากล่าวว่าขณะที่แจ็คกี้คือแฟชั่น แต่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นั่นคือความสง่างามที่แท้จริง True Elegance ชาวไทยมิธครับ พระองค์ทรงประสบความสำเร็จอย่างงดงามในการสร้างภาพลักษณ์ครั้งนั้น ด้วยการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบ 3 อย่าง คือดีไซน์ตะวันตก วัตถุดิบตะวันออก และความสง่างามของราชวงศ์โบราณ สื่อทั่วโลกจึงพร้อมใจกันถวายพระสมัญญาให้พระองค์ว่า The Queen of Silk ราชินีแห่งผ้าไหม และนี่คือ Soft Power ครั้งแรกของไทยอย่างแท้จริงที่เริ่มต้นจากสายพระเนตรอันเฉียบแหลมของพระองค์ และกลายเป็นแรงบันดาลใจในการก่อตั้งมูลนิธิศิลปาชีพ เพื่อต่อยอดมรดกอันน่าภาคภูมิใจนี้ให้คนไทยจนถึงทุกวันนี้ครับ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ